มาแล้วมาแล้ว
นอนเรากลับบ้านแล้ว
มาวัดเลย
มันยิงไปมันไม่เอาออก
มันอยู่หน้ากูกูจะมองเด้งมา
ไป
ตัวอายิงก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
แล้วไอ้นิวยิงดูดอะประเด็นอะ ปิดปิดปิด
นิว นิว
โคปะเนี่ย
มึงทำทำไมเอ้าเออเหี้ยเกือบย่องเมื่อกี้กูเห็นแดงๆไวๆเลยก็หลัง
เหี้ยว่าโคน ซื้อหมูไปครับเองไม่ดีก็หรอ
ขนาดด้านไหนอ่ะตรงไหน ขนาดด้านซ้าย หรือด้านขวา
เล่นดูดเนี่ย
ผมว่าห้านัดติดอ่ะเหี้ย
ยิงล่ะ
จะตามยาก
มือหนึ่งกับไอ้จิ้งจุกกับลือตุ๊กแกบ้านพง
เออ
กูไปเล่นมากูได้มาด้วย
ได้มา
ห้าร้อยกว่าบาท
มาดีแบ่งต้อง
แต่ตึ๊บได้เลยคนละเต้นเลยเรา
แต่ว่าไอ้เหี้ยต้องยิงเพื่อนละแตกนะ
เฮ้ย ตรงหลังเข้า
ร้อยเลยร้อยเลย
ของปีของพี่เจ๊หรอ
ยี่พงไปไหน
นี่กับมันไอ้บอกปี้อ่ะเส้นหามันไม่เจอ
เอ้าโอนให้กูห้าบาท
ไปถามเฮ้ย เที่ยงลงไหน
โอ้กูอยากแก้ว่ะ เอาละ
เป็นไรวะอยู่นมเหรอ
กูพูดกับพวกมึง
นมยัง
เอ้า
อะคุยไป
ขออย่างเดียวว่ากูอย่าลืมพันยาแค่นั้นเอง
อืม